ฝนตกแล้วทุกคน ตายตายตาย อะไรครับ
ยังเหลืออยู่คันนึง
อ๋อ เหลืออยู่เหรอ สู้สู้สู้ อีก5 โลเท่านั้น โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้หมอกเต็มเลยฮะตัวข้างล่างข้างบนที่จริงจะเป็นยอด ของดอยเชียงดาวนะฮะแต่ว่าตอนนี้หมอกเต็มเลยน่าจะรอสายๆหน่อยนะฮะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวสันป่าเกี๊ยะนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปตท.แม่ริมนะครับผมเติมน้ำมันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เมื่อกี้ก็ไปเปลี่ยนยางมาเรียบร้อยนะครับยางหลังจะเป็นของ ทิมสันนะครับผม ทีซี ตัวนี้ ถ้าไม่เปลี่ยนคือ ขึ้นดอยไม่ได้แน่นะทุกคน โอเคไปเราไปเดินทางกัน ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางเข้านะครับทุกคนทางเข้าไปที่ดอยแม่ตะพานนะหรือแม่ตะมานนะ จะเป็นป้ายแบบนี้นะครับผม ตรงท้ายหมู่บ้านก็จะเจอทุ่งนาแบบนี้นะทุกคน สังเกตดูแบบนี้นะฮะ นี่คือจะเป็นสวนที่จะอยู่ท้ายหมู่บ้าน ที่จริงกลางตรงนี้ก็ได้เนาะ จะขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนสักรูปนะครับ น่าจะสวยแน่นอนเลย ไปเดินทางกันทุกคน ฝนเริ่มมาแล้วเนาะ นี่ครับ ดอยแม่ตะมานขึ้นจากเนี่ยนะเนาะ ครับ ค่าเข้ากี่บาทครับพี่
มันมีมอเตอร์ไซค์20 บาท 40 บาทครับ
ครับผมมอเตอร์ไซค์ซาวของคนซาวครับโอเคครับลุยกันจ้าทุกคน ค่าธรรมเนียมในการเข้าก็ คนละ20 บาทนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก20 บาทรวมเป็น40 บาทนะครับผม เอาแล้วเริ่มเละแล้วจ้าทุกคน ไป โอ้ย ฝนมาแล้วจ้าทุกคนนู่นน่ะตรงนี้ก็ไปปล่อย โอ้โห ทุกคนถ้าเจอทางแยกแบบนี้ให้ลงไปด้านซ้ายนะครับผม ที่จริงมันก็จะเป็นทางเดียวกันแหละแต่ว่าเขาทำมาเป็นสองทางนะเวลา แบบมีรถสวนกันแบบนี้นะครับผม ฝนตกแล้วทุกคน ตายตายตายทั้งลื่นกว่าเดิมอีก ฝนตกแล้ว โอ้โห แจ่ม แจ่มจริงๆ มีน้องวัวมาต้อนรับด้วยจ้า ไปไหนนะ อย่างเละ <laughs> ทุกคนดูยางดิ ขนาดอันนี้เป็นยางใหม่แล้วเนี่ย โอ้โหแทบจะไม่ขึ้น สุดยอดลื่นมากกับฝนเพิ่งตกด้วยนะ อะไรครับ
ยังเหลืออยู่คันหนึ่งคน
อ๋อ
เหลืออยู่
เหลืออยู่เหรอโอเคครับ อีก5 กิโลก็ถึงแล้วนะทุกคน สู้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  อีก5 โลเท่านั้น โอ้โอ้โอ้ อย่างลื่น โอ้ย เดี๋ยวมันไป รถถ้าจะนอก <laughs> ไปครับเดี๋ยวจอดนี่เลยครับ ลื่นเกินนะทุกคนคลัตช์ไหม้เลยอ่ะคือ มันเร่งไม่ไปอ่ะ โหยดีนะมี ชาวบ้านมาช่วย ครับ โคตรเหนื่อย ใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนิดเดียวอ่ะ แต่ว่าตรงนี้มันลื่นคลัตช์ไหมนะมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะจอดพักรถตรงนี้ก่อนนะ ทุกคนคลัตช์มันไหม้มันไปต่อไม่ได้จริงไง โหตอนนี้ก็มืดแล้ว เหลือแค่2 โลเองนะเดี๋ยว ผมจะเดินขึ้นไปนะครับรถก็จอดไว้นี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาวิธี น่าอาจจะจ้างรถชาวบ้าน ขนไปให้นะฮะ เดี๋ยวก็ผมจะเอากระเป๋าตัวนี้กับกล่องตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ไปเจอกันข้างบนครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน โอ้โหมืดแหละ มันก็จะกางตรงนี้นะครับ ค่ากางเต็นท์ก็คนละ200 บาทนะครับผม ไปเดี๋ยวกางเต็นท์กันก่อน
ตอนนี้หมอกเต็มเลยฮะตัวข้างล่างข้างบนที่จริงจะเป็นยอด ของดอยเชียงดาวนะแต่ว่าตอนนี้หมอกเต็มเลยน่าจะรอสายๆหน่อยนะฮะ นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะเลยนะทุกคนหมอกเต็ม อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับ ฝนตกทั้งคืน ไม่เห็นยอดเขาแล้วยอดเขาอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ฟ้ายังไม่เปิดนะแต่คนยังฟุ้งๆอยู่ แต่ว่าเริ่มแล้วเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวรอสักประมาณ 10:30 เดี๋ยวถ้าไม่เปิด เราก็จะลงไปเลยนะฮะตอนรถต้องเอารถลงไปซ่อมอีก ตอนนี้ก็ 10:30 แล้วทุกคน ฟ้ายังไม่เปิดเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเต็นท์ลงไปเลยนะครับผมเพราะเราต้อง เอารถลงไปซ่อมต่อ นี่นะก็ ฟุ้งแบบนี้เลย มีให้เห็นวิวแค่ตอนเช้านะครับแป๊บเดียว ถ้าใครจะติดต่อเรื่องกางเต็นท์ก็ติดต่อบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับมีน้ำอุ่นด้วย แต่เป็นระบบเตาแก๊สนะครับ ค่ากางเต็นท์200 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ เพราะว่าเขาคิดรวมทั้งหมดเลยทั้ง ค่าไฟก็สามารถมาชาร์จได้นะครับ แล้วขยะพวกนี้ก็เราสามารถเอาไว้ หน้าเต็นท์ของเราได้เลยนะแล้วก็จะมี พนักงานมาเก็บนะครับนี่พนักงานของเราตัวเล็กๆ <laughs> น่ารักเชียว เต็นท์หลังนี้ก็รอให้ฟ้าเปิดเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมก็รอ อยากเห็นวิวดอยหลวงแบบ สวยๆนะ แต่วันนี้ผมดูพยากรณ์อากาศแล้วมัน ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ นี่คือรถบรรทุกรถของเรานะฮะ <laughs> ไปเราไปกู้รถกัน คนรถไหลขวางเลยทุกคน คือมันลื่นมากอ่ะ เมื่อกี้รถหมุนครึ่งวงกลมตรงนี้เลยนะฮะคือลื่นมากอ่ะ โอ้ยไปได้แล้ว สุดยอด นี่นะครับรถผม นี่แหละเมื่อวานมันเสียตรงนี้แหละครับทุกคน มันขึ้นไม่ได้นะมันลื่นมากคลัตช์ไหม้เลย นี่จอดอยู่นี่นะฮะ คันนี้ครับพี่
พวกคนเมืองเนี่ยมันชอบดูถูก
คนเมืองนี้ชอบแบ่งแยกกันไม่ไหวนิสัยไม่ดี
ใช่ ไอ้คนเมืองเนี่ยเขาชอบแบ่งแยกพวกเราเป็นคนดอยอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวผมดึงหลังให้เนาะ
เรานี่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่าพี่น้องไทยใหญ่ เราไม่แบ่งแยก ก็ถือว่าเราเป็น เพื่อนมนุษย์ร่วมกัน
เมืองนี่ไม่ไหว
ลงจากเขาแล้วทุกคน โอ้ทางสุดยอดมาก นี่กำลังจะไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ในตัวเมืองของเชียงดาวนะ นี่ถึงแล้วครับผม ถึงร้านซ่อมเรียบร้อยทุกคน โอ้โหสภาพยังเละ เอาละทุกคนรถเสร็จแล้วครับใช้เวลาซ่อมอยู่ประมาณ2วัน หมดไป 2,950 บาทนะครับผม ทั้งหมด เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหเละมันก็